ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ ตอนนี้ยายก็อยู่เตางอยค่ะ เตางอยนะคะ ฮะ โอ้พ่อค้าขายปิ้งปลาบ่ แดดเด้อพ่อค้าเอ้ย ร้านรถก็มีค่ะ เดี๋ยวยายเดินไปร้านอาหาร ที่ยายชอบกินนะคะ ตอนนี้ค่ะ โอ้ไกลนะ อยู่ตรงข้าม แต่พูดถึงว่าไกลก็ไม่ไกลหรอก เดินใกล้ๆก็จะถึงแล้ว นี่ร้านอะตอม นี่ถึงแล้ว ร้านของโปรดของคุณยาย อืมว่ากระโดดก็ไม่ได้ได้กระโดดจักเถื่อ เดี๋ยวรอให้รถคันนี้ไปก่อน แดด ติดครบยังไม่หมดสักทีเดี๋ยวนะข้ามได้ สวัสดีค่ะ อ่ะ มาแล้วอยากกินลาบ มีแบงค์พันแบงค์หมื่นบ่ ฮ้อนเด้
มันวะ
ร้อน
มาผู้เดียววะ
มากับร้านร้าน เติมเติมเงินอยู่ไหม ร้านเติมตังค์อยู่ โอ้ เสื้อเสื้อก่อน ร้อน
โอ้ใครจะสั่งเด้มันนี่บ่มีเงิน
อืม
ค่าไปงานแท้มันคือแท้ เรียนก็บ่มี สิบบาทก็บ่มีบ่ เจ้าเรามีไหมสองสิบ
แล้วค่อยหาให้
โอ้ย
อ่ะมีอยู่มีอยู่
เช้านี้ก็ ทอนเงินเรียนให้เขาหมดเช้านี้ก็
คือสิมีคือสิบ่มีหรอกเงินเหรียญยายแห่งบ่มี
มีบอกแลกไว้มา
เฮ้อ เออ มีแต่ยี่สิบบาทนี่ล่ะ
นี่ว่าเรียนสิบสองเรียน
ยี่สิบบาท แบงค์ปีกนี่
แลกได้อยู่บ่มีแต่ยี่สิบบาท
เออ อุ๊ย ยี่สิบบาท
ผมพอดีเนาะ
บอกเอาเงินซื้อขนมให้อีนะ ไปซื้อแม่ ขนม
ต้องซื้อเอา
ไม่ได้กินนมไม่ได้กินหนม
เออไปตักเลยนะ ตักน้ำแข็งมาเลย แม่อยากกินน้ำ กินเพลออีเยอะเพลอบอกมายายสิเลี้ยงในมื้อนี้ ฮะ เยอะเพลอ ฮะ คิงเยอะเพลอ เยอะเพลอวะ
ไม่ได้เยอะเฉลย
มีได้เยอะเพลอ ฮะ
เจอขนมเจ้าชู
เพลวะ
เยอะแค่พิเศษ
เนี่ยก็ เยอะขี้ดัง
เออ ไม่กินเค้ก
เค้กชิเลอมันบ่มีอยู่แถวนี้
เออกินสิ่งเห็นอยู่รูหลา
คือบ่เอาซะกันบ่ให้ไปเข้าไปซื้อ ไปซื้อไปกับแม่เขา เค้กอยู่ชิเลอเชียวนะ
จะไปซื้อนางก่อน นอน
ยุ้ยก็สิตายกว่าฮอดลูก
ที่นี่มีแต่แบงค์พันตั้งแต่เช้าละ
เค้กเป็นฮู้ๆนั่นบ่อันน้อยๆนั่นบ่
อืม ปาดเป็นสี่เหลี่ยม
คือปาดสี่เหลี่ยมเดี๋ยวนี้ อันเป็นกล้องนะ
อยู่ร้านไหนนั่นน่ะเด้
อยู่ร้านใด
ทางเซเว่นน่ะเลย
ก็พอดีไปซื้ออะไปซื้อไปเดี๋ยวนี้พอดียายสั่ง สั่งอย่างอยู่ ต้มลาบบ่
ต้มกับลาบบอ
อืม
อะไร
ต้มลาบ
เอาละจ้ะ เดี๋ยวเด้อเข้ากำลังปรุงแป๊บนึง
จ้า คือตื่นสายแท้วะ
หม้อมันหมดแล้วนะ
ผัวพันเอาไว้เอฟเพลอมาใช้งาน
เขาก็ไปเฮ็ดงานเขา
บ่ ว่าละว่าข้าวลาวสิสิสุก
เออ
<laughs> อีตานั่นก็คือเบิ่งกันแท้วะ มีหยังคุยกันได้ น้องสิง มากับน้องยุ้ย ไปกินน้ำเปล่าเว้ย กินน้ำเปล่ามันบดีดว่ะ อืมจื้อๆอยู่ ไปยุ้ยไปซื้อขนมชื่อนั้นมาปะขวดหนึ่ง ไวน์สปายนะ ถ้าเมื่อยก่อนเนาะ ร้านไหน เอ๊ะ
ไม่ได้กินเค้ก
เอ๊ะ
จังกินจังกิน
อย่าว่าดูจังกินเดี๋ยวชื่อให้ ลำไรแท้
ซื้อมาบ่กินปานใดซื้อมากินแต่ไอ้เนยมันอะข้างหน้ามัน
โอ้ย ไม่ต้องกินชาแบบนะ อืมให้กินให้เบิด เอามาอันนี้มา sample ก่อนมาลองคอก่อนนะ นี่กินเลยนี่เค้กนี่เอา อาปาก อาปากเค้ก แกล้งไอ้ขิง อ่าพักมาก่อน
ทำมาก่อนเจียวมาก่อน
ลงไปยังอยู่หันนะ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ กดแชร์กดติดตามค่ะ